เคยไหม เห็นหุ้นตัวอื่นวิ่งแรง ใจสั่น อยากตาม กลัวตกรถ สุดท้าย ดอย ถ้าเคยคลิปนี้มีคำตอบ การลงทุนมันคือเกมจิตวิทยาชัดๆ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข กราฟ หรือข่าวสาร แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเองล้วนๆ รู้จัก สี่ Mindset นี้ ชีวิตเทรด เปลี่ยนนักวิ่งมาราธอน ไม่ใช่นักวิ่งละร้อยเมตร หลายคนเข้ามาตลาดหุ้น คิดจะรวยเร็ว รวยไว ซื้อปุ๊บ พรุ่งนี้รวยเลย มันไม่ใช่ การลงทุนคือการวิ่งระยะยาว มองข้ามช็อต เข้าใจธุรกิจ ค่อยๆ เติบโตไปกับมัน ใจเย็นๆ ครับ รวยช้าๆ แต่ยั่งยืน ดีกว่าเจ็บหนักๆ ในวันเดียว ควบคุมความเสี่ยง ไม่ใช่ควบคุมตลาด ตลาดหุ้นมันเหมือนพายุ เราควบคุมมันไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ บริหารความเสี่ยงให้ดี กำหนดจุดตัดขาดทุน อย่า all in กระจายความเสี่ยง เล่นในเกมที่เราควบคุมได้ อย่าพยายามคุมเกมที่มันคุมไม่ได้ อย่าเชื่อ แต่จงสงสัย ข่าวลือ กูรูบอกเพื่อแนะนำ ฟังได้ แต่อย่าเชื่อทั้งหมด ทำการบ้านเอง ศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ให้ขาด ความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในตลาดหุ้นผิด คือครู ไม่มีใคร ไม่เคยขาดทุน ไม่มีใครแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำคัญคือ เรียนรู้จากความผิดพลาด บันทึกการเทรด วิเคราะห์ว่าพลาดตรงไหน ความผิดพลาดคือบทเรียนราคาแพง แต่คุ้มค่าที่สุดวลีเด็ด รวยช้าๆ แต่ยั่งยืน ดีกว่าเจ็บหนักๆ ในวันเดียว เล่นในเกมที่เราควบคุมได้ อย่าพยายามคุมเกมที่มันคุมไม่ได้ ความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในตลาดหุ้นภาษาเชิงสัมผัส ลองนึกภาพ ตัวเองกำลังวิ่งมาราธอน ก้าวไปอย่างมั่นคง ไม่วอกแวก ไม่เร่งรีบ สัมผัสความรู้สึก ตอนที่วิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งแล้วเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง ชอบ Mindset ไหนที่สุด คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ